จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะฮะ
อื้อหือ
ก็
โอ้เขาเรียกว่านอนบอกสเปอร์เพื่อนรัก
<laughs> น่าจะต้องมีแฟนทีมนึงนะครับที่ยิ้มมากกว่า สอง ทีมนี้แน่นอนเลยครับ เป็น ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าคนละครึ่งจริงๆนะ เข้าโครงการนี้เลยนะ คนละครึ่งจริงๆนะครับ มีปัญหาทั้งสองทีม แล้วก็ผมคิดว่ามีประเด็นที่ควรพูดถึงเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเรามาไล่กันไปทีละสเต็ปแล้วกันนะครับ เริ่มจาก สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนละกันนะครับ วันนี้เนี่ย ท็อตแนมฮอตสเปอร์ มาด้วยระบบหลังสามนะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะ ผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอนะครับ สามเซนเตอร์มีราดูดากูชิน คริสเตียโรเมโรนะครับ แล้วก็เจ้าปาลินยานะครับ วิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นอูโดกี้ วิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นอาชีเกรนะครับ คู่กลางก็เป็นทางด้านของบิซูมากับทางด้านของกาลาเกอร์นะครับ แนวรุกมีชาบิซิโมนนะครับ โคโลมวยนี่ แล้วก็หน้าเป้าเป็นดอมินิกโซลันกี้นะฮะ
ส่วนฝั่งของแมนซิตี้มาระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูในด้านของดอนดารุม่าสี่แนวรับเนี่ยนูเนส คูซานอฟ เกฮี เอ็ดนูริ กองกลางตัวรับในด้านของโรดี้ ส่วนสี่ตัวลุกเนี่ยแชร์กี บราโดซิลวา โอไลลี่ เซมินโย และก็หน้าเป้าในด้านของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์
ก็พูดถึง สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนละกันนะครับ ก็คือมีข่าวร้ายออกมาอีก ก็คือ <laughs> ผู้เล่นตัวจริงอย่างทางด้านเชสเปนนะครับ ก็มีอาการบาดเจ็บก่อน แล้วก็เซนเตอร์ <laughs> สำรองอย่างทางด้านของเควินดานโซก็มีการบาดเจ็บก่อนแข่งอีกนะครับ ก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยต้องเอาเจ้าปาริญญามาเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวขวานะครับ แล้วก็เอากองกลางอย่างอาชีเกรไปเล่นเป็นวิงแบ็กขวานะครับ นี่คือปะผุของจริงนะตอนนี้
เท่าที่มี อืม
ใช่นะครับ ส่วนทางด้านของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เนี่ย พอรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงออกมานะครับ ตำแหน่งที่ถูกมีคำถามเอ๊ะมากที่สุดเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของโอไลลี่นะ กับตำแหน่งที่ผมว่ามัน มันไม่แปลกที่เป๊ปจะจัดอะไรแปลกๆ เพราะว่าตอนที่เราดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วเนี่ย ก็หรือว่าเป๊ปจะมาแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็แบบว่าให้โอไลลี่ลงมาช่วยโรดี้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เออ แต่ผมรู้สึกว่าโอไลลี่ก็ยืนสูงพอสมควรเลยนะ จนรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงพักตัวเกมรุกอย่างทางด้านไอพอไปมองสำรองเนี่ย เฮ้ย ฟิลโฟเดนก็ได้หรือทิเจนี่ไรเดอร์ก็ได้นะครับ
โฟเดนอืม
ก็ไม่รู้ว่าเป๊ปคิดยังไง แต่คือโอไลลี่เนี่ยเคยเล่นเป็นกองกลางแหละในช่วงยุคเยาวชนนะนะ แต่พอขึ้นชุดใหญ่มาเนี่ยก็มาอยู่ตำแหน่งเป็นแบ็กซ้ายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีเกมที่ได้เล่นเป็นกองกลางบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกนะ วันนี้ผมว่าก็มีคำถามอย่างเดียวแล้วกันตรงนี้นะ แต่พอเริ่มเกมมาเนี่ย ผมว่าคำถามพวกนั้นมันคงโดนสะบัดทิ้งออกไปหมดเลยนะครับ เพราะว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่ครึ่งแรกนี่โหดจริงๆนะครับ พวกเขาเนี่ยมาแบบคือครึ่งแรกสนุกตรงที่ว่าตอนแรกเลยนะ สเปอร์ก็ press สู้กับซิตี้เหมือนกัน press เหมือนกัน press สูงด้วย แต่พอซิตี้แก้ได้ปุ๊บนะ เรียบร้อยเลยนะ
หลุดเป็นทุ่งอืม
เออ จนนาทีที่ สิบเอ็ด นะครับ ความผิดพลาดเนี่ย เริ่มจากจังหวะที่อีฟบิซูมานะครับ ไปเสียบอลตรงกลางสนามทำให้ เอ่อ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย turnover กลับมาเร็วนะครับ แล้วก็ โอ้โห ลูกนี้คือต้อง ต้อง ต้องชมจังหวะฮาแลนด์สกิดมาให้กับแชกีนะครับ แล้วแชกีเนี่ยคือ โอ้โห ไม่รู้ว่ามุมอ่ะ ยิงได้ยังไงนะ คือตอนที่เราดูสดเนี่ย ผมว่ายังไงมุมนั้นเนี่ย เต็มที่ก็คือแบบติดบล็อกไม่ก็ ไม่ก็เบี้ยวออกไปอ่ะ เพราะมุมมันยากมากเลยกับหลุดมาทางขวาเนี่ยใช่
แต่มันแฉลบไง โอ้โฮ ดวงมันดี
เออ ใช่ กลายเป็นฉลับ ซึ่งผมรู้สึกว่าต่อให้บอลฉลับก็ตามเนี่ย เอ่อ วิคาริโอ น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ กับ กับจังหวะนี้นะครับก็ผมรู้สึกว่าเสียประตูง่ายไปหน่อยก็เลยส่งผลให้ซิตี้ขึ้นนำก่อน
อืม
หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ หลังจากนั้นไม่พอนะครับ ก่อนจบครึ่งแรกพวกเขามาหนีห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ จากทางด้านของเซเมนโยนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทางด้านของ
ผิดพลาดอีกแล้วอืม
อืม ทางด้านของสเปอร์ออกบอลพลาด คราวนี้เป็นดากูซินนะครับ แล้วซิตี้ตัดบอลได้ แล้วกลายเป็นว่าทางด้านของโรดี้เนี่ยแทงมาให้เบอร์นาร์โดซิลวานะครับ แล้วเบอร์นาร์โดซิลวาสะกิดนิดเดียว กลายเป็นว่าเซเมนโยตรงนั้นเนี่ยโล่งแบบ
ยืน หนึ่งหนึ่ง เลยอืม
ไม่มีใครประกบเลยนะครับ แล้วโล่งเหมือนแบบจะเอ๋เหมือนหายตัวแล้วมาโผล่ตรงเนี้ย วินวอล์กมาโผล่มาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับ
อืม
ยิงยังไงก็เข้าอ่ะแบบระยะอย่างนั้นแล้วก็โล่งแบบนั้นด้วยนะครับ จบครึ่งแรกเนี่ยซิตี้นำห่าง สอง ประตูต่อศูนย์ เอาจริงๆไหมแฟนสเปอร์อย่างผมเนี่ยผมว่ามีโอกาสโดนถล่มแบบเละเลยอ่ะ
หมดใจแล้ว อืม
เพราะเกมครึ่งแรกเนี่ยสเปอร์สู้ไม่ได้จริงๆนะครับ มันมาแบบมั่วๆซั่วๆมากเลยอ่ะ อ่า
<chuckles>
ครึ่งหลังเนี่ยกลับกลายเป็นว่าทีมที่แปลกไป
หนังคนละม้วน <chuckles>
<chuckles> ทีมที่แปลกไปเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คือรูปเกมเนี่ยใช้คำว่าสเปอร์ยกระดับขึ้นมาได้แบบโอ้โหชัดเจนเลยนะ เข้าคือใช้คำว่าเข้าหนักเข้าเร็วตัดบอลแล้วก็พยายามหาโอกาสจบมากขึ้น อาจจะเนื่องด้วยแบบหลังชนฝาแล้วอ่ะมันจะไปเล่นเซฟ
ไม่มีอะไรเสียแล้วอะอืม
เออก็ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เติมเกมรุกมากขึ้นจนมาได้ประตูนาทีที่ ห้าสิบสาม นะครับ จากดอมินิกโซลันกี้ ซึ่งเป็นประตูที่น่าจะมีประเด็นที่ถูกพูดถึงไม่น้อยเลยนะ คือจังหวะนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ต้องเช็คก็คือจังหวะแรกคือจังหวะที่ซิมโมนนะครับ กระดกมาให้ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าหรือเปล่านะครับ ของดอมินิกโซลันกี้ คือ วี อาร์ ไม่ได้ไม่ได้ให้เราดูภาพตอนนั้นตอนถ่ายทอดสดนะครับ แต่ก็น่าจะไม่ล้ำแหละ ส่วนประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือจังหวะที่จะยิงของดอมินิกโซลันกี้เนี่ยมันไปหวดเข้าขาทางด้านของมาร์เกฮีเต็มๆเลยนะครับ คือเตะขาเกฮีแน่ๆอ่ะ
<chuckles>
ซึ่งตอนนั้นน่ะต่อให้ผมเป็นแฟนสเปอร์ก็ตามนะ ผมดูแล้วอ่ะผมยังบอกกับซาเลยว่า
น่าจะฟาวล์
อืม
อืม
น่า น่าจะโดนลิฟต์ว่ะ ผมบอกกับซาอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายนะครับ ผู้ตัดสินให้เฉย วี อาร์ เช็คผ่านนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ขึ้นว่าเป็น own goal ด้วยซ้ำนะ ของทางด้านมาร์เกฮี แต่สุดท้ายเนี่ยเครดิตมันถูกเปลี่ยนนะครับ เป็นประตูของดอมินิกโซลันกี้ คือมันจะมีพรีเมียร์ลีกเขาออกมาพูดใช่ไหมถึงจังหวะประตูนี้นะครับ คือจังหวะนี้เนี่ยทาง
ขามันโดนก่อนอืม
เออเหมือนจะมีจังหวะที่เท้าของดอมินิกโซลันกี้โดนก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันโดนบอลก่อนตรงตอนที่จังหวะจะไปสะกิดหรือเปล่า
โดนบอล
แต่คือด้วยตาผมเองที่ผมดูอะผมรู้สึกว่ามัน มันเตะเข้าขาเกฮีใช่
มันขามาร์คเกฮีเลยอะอืม
ก็สุดท้ายเนี่ยก็น่าจะถูกพูดถึงไม่น้อยเลยนะสำหรับประตูนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าสเปอร์ใช้คำว่าได้จังหวะได้เปรียบในประตูนี้มาละกันนะครับ ทำให้พวกเขากลับเข้าสู่เกมได้นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าโมเมนตัมของสเปอร์ณตอนนั้นเนี่ยโอ้ยิ่งยกระดับโหมโรงขึ้นไปอีก
ดีแบบดีเลยอ่ะ
ใช่ แล้วสุดท้ายพวกเขาก็มาได้ประตูจริงๆนะครับ ประตูตีเสมอจากโดมินิกโซลันกี้อีกหนึ่งครั้งในนาทีที่ เจ็ดสิบ
ลูกนี้โคตรสวย
คือลูกนี้เนี่ยเป็นบอลยาวจากวิคาริโอเปิดมานะครับ ตอนแรกก็เปิดไม่แม่นแหละ แนวรับของซิตี้โหม่งมาแล้ว แต่ว่าความขยันของคอนอร์กาลาเกอร์นะครับ วิ่งมาฉกบอลต่อแล้ว cross บอลเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยจังหวะ cross เนี่ยผมดู
ย้อนหลังนิดหน่อยอืม
เออผมดูแล้วเปิดไม่ดี คือผมคิดในใจนะ เปิดไม่ดี เพราะมันย้อนหลังโดมินิกโซลันกี้ไปมาก แต่กลายเป็นว่าสัญชาตญาณกองหน้านะครับ ยกขาขึ้นมา สกอร์เปี้ยนเข้าไปนะครับ กลายเป็นประตูสุดสวยที่ทำให้สเปอร์ตีเสมอได้เป็น สอง ประตูต่อสองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยซิตี้ก็ยังตั้งตัวไม่ได้เหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าซิตี้แปลกๆในครึ่งหลังนะต้องใช้คำนี้ดีกว่า แปลกๆ แล้วกันว่าสเปอร์ก็มีโอกาสมีโอกาสแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ สุดท้ายจบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับ แบ่งแต้มกันไปก็กลายเป็นว่าคนที่ยิ้มเนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยแหละนะครับ
อาร์เซนอลอืม
ที่แต้มตอนนี้เนี่ยหนีไปเป็น หก แต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ หนีซิตี้ไปเป็น หก แต้มก็รอดูแล้วกันว่าบทสรุปเนี่ยจะเป็นยังไงนะ แต่ผมว่าอาร์เซนอลเนี่ยโอ้ได้โมเมนตัมตรงนี้มาเต็มๆนะครับอ่ะมาพูดถึงสถิติในเกมนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะฮะ
ก็ stat ในเกมเนี้ยเป็นทางสเปอร์นะครองบอล สามสิบเก้า ต่อ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงเนี่ยสเปอร์ สิบสอง ครั้งตรงกรอบ หก ส่วนซิตี้เนี่ยโอกาสยิง สิบห้า ตรงกรอบแค่ สาม
อืม
นี่แหละคือความแตกต่างเลย ผมรู้สึกว่าซิตี้อ่ะในครึ่งหลังอ่ะไม่รู้เป็นอะไรกัน ตั้งแต่พอโดนสเปอร์ยิง หนึ่งสอง อ่ะโดนไล่หนึ่งลูกมา ผมรู้สึกว่าพอซิตี้แบบพยายามเล่นแบบ
อืม
safe มากๆ แล้วกลายเป็นสเปอร์ที่บี้ยิ่งบี้ยิ่งบี้ยิ่งบี้แล้วซิตี้ยิ่งเสียสมดุลไปเรื่อยๆ
ใช่
ยิ่งพอโดน สองสอง ปั๊บซิตี้อ่ะพอโดน สองสอง ปั๊บเขาต้องเอาไงเขาต้องเอาสามแต้มกลายเป็นเร่งเกมและเละกว่าเดิมอีก
อืม คือมันเป็นจังหวะที่ผมรู้สึกว่าโอเคพอซิตี้นำ สองศูนย์ น่ะผมก็เข้าใจแหละว่าเริ่มครึ่งหลังมามันไม่จำเป็นที่จะต้องโอ๊ยใช้พลังงานเยอะ
ลงใส่อะไรกันนะอืม
เอออะไรขนาดนั้นเพราะว่าเดี๋ยวก็มีเกมกลางสัปดาห์อยู่แต่กลายเป็นว่าปกติซิตี้อ่ะถ้าเขาจะเล่น safe ตัวเองอ่ะผมว่าเขาทำได้ดีกว่านี้อาจจะแบบด้วยการที่พวกเขาครองบอลเหนียวอยู่แล้วอ่ะพวกเขาก็ครองบอลให้สเปอร์มาไล่ซึ่งครึ่งแรกก็เห็นแล้วว่าสเปอร์พอ press อ่ะมันมีช่องให้ซิตี้เจาะแต่กลายเป็นว่าครึ่งหลังซิตี้กลับใช้วิธีการ
อืม
bomb ไปให้ฮาแลนด์เก็บบอลแล้วแล้วฮาแลนด์ส
เก็บไม่ได้ด้วยอืม
สกิดจังหวะเดียวคือจะเล่น first touch แบบแตะจังหวะเดียวให้กับเซเมนโยหลุดไปวิ่งต่ออะไรเงี้ยแล้วมันไม่แม่นพอไม่แม่นเกมของซิตี้มันก็ค่อยหายไปสเปอร์ก็เริ่มเอาบอลกลับมาได้กลับมาได้แล้วก็กลายเป็นว่าซิตี้ก็เริ่มที่จะแบบเหมือนหาเออหาทางออกมาไม่ได้ครับแล้วพอจะกลับไปเล่นเกมรุกอีกครั้งนึงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ทันแล้วอ่ะมันฝ่อไปแล้วอ่ะนะครับสำหรับโมเมนตัมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ครึ่งหลังเนี่ยซิตี้ยิงตรงกรอบศูนย์เลยนะอันเนี้ย
เป๋ไปเอง อืม เรียกว่าบุกไปคือได้แค่ครองบอลครองบอลครองบอลแล้วก็โดนสเปอร์ตัดสวนมาทีเดียวเลย
ใช่ ก็กลายเป็นว่าคือผมรู้สึกว่าซิตี้ครึ่งครึ่งแรกอะผมว่ายังไงถ้าเล่นแบบครึ่งแรกอะก็โอเคแหละซิตี้น่าจะไม่มีปัญหาหรอกแต่พอครึ่งหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปบวกกับสเปอร์เนี่ยยกระดับขึ้นมาได้ด้วยนะครับแต่ประเด็นในเกมนี้เนี่ยแน่นอนแหละมีปัญหาแน่ๆกับลูกที่สเปอร์ตีไข่แตกมาลูกแรกนะครับแล้วก็ประเด็นที่น่าจะต้องจับตาดูเลยคือการเปลี่ยนตัวของสเปอร์ในช่วงครึ่งหลังนะครับเพราะว่าเริ่มครึ่งหลังเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวเลยก็คือเอากัปตันทีมอย่างคริสเตียนโรเมโรออกซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วยนะไม่รู้ว่ามีปัญหากับ
ไม่รู้ปัญหาภายในหรือเปล่าอืม
เออหรือเปล่าด้วยเพราะว่าไม่ได้ออกมานั่งข้างสนามเลยนะครับแล้วก็หายไปเลยแล้วกลายเป็นว่าครึ่งหลังพอเปลี่ยนโรเมโรออกเกมสเปอร์มันดันแบบ
แต่เล่นดีซะงั้นอืม
คึกคักเฉยเลยทั้งที่ถ้าถามผมตอนแรกตอนที่ถอดโรเมโรออกผมงงเลยว่าแล้วจะยังไงวะน่ะ
ใครจะมาแบกแดนหลังอะอืม
ใช่เพราะกลายเป็นว่าเซนเตอร์ตัวเดียวที่มีอยู่ในสนามคือราดูดากูซินที่แบบจับตายฮาแลนด์อย่างเดียวเลยมีคนเดียวเซนเตอร์ธรรมชาติเพราะคนนึงคือจาวาลินยา <laughs> อันนั้นนะผมเริ่มเกมมาผมว่าเฮ้ยแฟรงค์มันเพี้ยนไปแล้วเหรอวะ <laughs> ผมว่ามันหลุดไปแล้วเหรอวะแต่กลายเป็นว่าอย่างที่บอกแหละซิตี้พอมีปัญหาเนี่ยแล้วก็เรียบร้อยเลยนะครับรวมไปถึงอาการบาดเจ็บของรานแชกีด้วยโอ้โหคือจี๊ดจ๊าดเลยนะครึ่งแรกอ่ะเออแล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บไปทางด้านของฝั่งสเปอร์ก็ดอมินิกโซลันกี้เหมือนจะเจ็บเหมือนกันซัดไปสองประตูในเกมนี้นะครับแต่สเปอร์เนี่ยไม่เหลือแล้วนะ
หนักอืม
นักเตะเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับว่าปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาของโรเมโรแล้วก็อาการบาดเจ็บของร่านแชกีเนี่ยจะหนักแค่ไหนนะครับก็ติดตามกันดูแล้วกันสำหรับฝั่งของซิตี้ผมว่าหกแต้มเนี่ยมันห่างก็จริงนะแต่กับจำนวนแมตช์ที่เหลือเนี่ยผมว่าก็ยังได้ลุ้น
พอมีลุ้น
ยังได้ลุ้นยังได้ลุ้นอยู่แค่โมเมนตัมนะตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่าเป็นฝั่งอาร์เซนอลที่เขาเก็บเกี่ยวในสัปดาห์นี้ไปได้นะครับก็รอดูกันยาวๆหกแต้มยังไงผมว่ายังมันอยู่เพราะว่ามันยังมีแมตช์ที่ต้องเจอกันเองอยู่ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าทำได้ระยะมันก็จะใกล้เข้ามาอีกนะครับอ่ะประมาณนี้ก็หากว่าเราผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายก็อยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมแก้ไขตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
อืม ใช่ สวัสดีครับ